แล้วสำหรับคลิปนี้ Check in with Alexaa จะพาเพื่อนๆไปทานดินเนอร์ All you can eat กับอาหารเม็กซิกันกัน เรียกว่าจัดกันแบบจุกๆใน 2 ชั่วโมงเต็มไปเลย กับเมนูที่มีความหลากหลาย บนดาดฟ้าใจกลางกรุงชั้น 27 วิวสวยแบบนี้ไปเช็คอินพร้อมกันกับเราครับ กับ Check in with Alexaa ที่ Taco Hachi ซึ่งร้าน Taco Hachi จะตั้งอยู่ที่โรงแรมไทยลิฟวิ่งแบงคอกสุขุมวิท 39 นะครับ ช่วงที่เรามาลมเย็นสบาย แต่เหมือนฝนจะตกเลยนะ สำหรับโซนด้านหน้าโรงแรมไทยก็จะมีสีสันหน่อย ไปครับเช็คอินก็ต้องทางนี้เลย เดินตรงไปด้านในสุดของทาง จะเห็นโลโก้ Taco Hachi สังเกตไม่ยากครับ ตามมาเลยนะ ใครชื่นชอบอาหารเม็กซิกัน หรืออาหารญี่ปุ่น ตามมาเช็คอินพร้อมกันกับเราเลยครับ รอลิฟต์ได้ไม่นาน ลิฟต์มาแล้วครับ ไปกันชั้น 27 Rooftop Taco Hachi ซึ่งช่วงเวลาในการเปิดให้บริการจะเริ่มตั้งแต่ตอน 5 โมงครึ่งไปจนถึงตี 1กันเลย ตามมาทางนี้เลยนะ เมื่อเข้าไปสู่ภายในร้านก็จะพบกับบรรยากาศของร้านอาหารสไตล์เม็กซิกันแบบทาเกเรีย สีสันบรรยากาศการตกแต่งภายในร้าน สร้างความตื่นตาตื่นใจและดูมีชีวิตชีวามากๆเลยครับ บวกกับวิวข้างนอกแล้วเนี่ย สุดปังไปเลย ส่วนตัวแอบตกใจนิดนึงครับ ฝนกำลังจะตกดีนะ มาถึงก่อน ซึ่งการตกแต่งบาร์บนดาดฟ้าสไตล์ Neo Tropical ของที่นี่ ยังมีการผสมผสานกับสไตล์ของอิซากายะสไตล์ญี่ปุ่นบวกเข้าไปด้วยนะ เพื่อเพิ่มสีสันให้มีชีวิตชีวาแล้วก็ทันสมัย เมื่อได้โต๊ะแล้วก็มาลองส่องเมนูกันดูครับ มีรายการอะไรที่เราสามารถสั่งในแพ็กเกจนี้ได้ ซึ่ง All You Can Eat ที่เราเลือกกันในวันนี้ อยู่ที่ราคา 999 บาท ทานอาหารเม็กซิกันแบบไม่อั้นใน 2 ชั่วโมง พร้อมกับไวน์อีก 1 ขวดครับ เมื่อสั่งอาหารไปแล้วก็ออกมาวับดูระเบียงด้านนอกกันสักหน่อย บรรยากาศกำลังดี และแน่นอนฝนกำลังจะมาทางนี้ เดินเล่นไม่นานท้องร้องปุ๊บ รายการแรกก็มาถึงเลยครับ เมนูนี้คือ Yellow Corn Chip Guacamole เปิดลิ้นถูกปากอร่อยถูกใจเลยนะ แล้วก็มาต่อกับเมนูที่ 2 Mexican Street Corn สลัดที่เรียกว่ามีพระเอกเป็นข้าวโพดย่าง มะเขือเทศเชอรี่ คลุกเคล้ากับชีสเฟต้า กัวคาโมเล่ ซอสชิลลี่ แต่ถ้าท่านใดชอบทานไก่แนะนำรายการนี้ครับ เป็น Mexi Pollo Caesar Salad ที่นี่ใช้ไก่เม็กซิกันนะ อีกหนึ่งรายการที่เราชื่นชอบครับ เป็น Carne Asada มีส่วนผสมหลักเป็นเนื้อวัวอังกัส ใครที่ชื่นชอบทานเนื้อต้องรายการนี้นะครับ อีกหนึ่งรายการโปรดของเรา Fritas de Pollo เป็นปีกไก่ทอดรสเม็กซิกัน ทานคู่กับน้ำสลัดแลนด์ อร่อยเลยครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบทานปลา อยากให้ลองทานรายการนี้ดูครับ เป็น Baja Fried Fish ส่วนตัวเราก็ชื่นชอบรายการนี้อยู่นะ และแน่นอน กับอาหารหลักเม็กซิกัน ก็ต้องเป็นเม็กซิกันเบอร์เกอร์ขนาดใหญ่นี้เลยล่ะครับ สำหรับรายการนี้เป็นพริกทอดกรอบหรือฮาลาเปโยทอดกรอบนั่นเองครับ ใครชอบทานเผ็ดก็ต้องมาลองรายการนี้กันดูนะ และแน่นอนมีปลาก็ต้องมีกุ้ง แล้วที่นี่ก็เป็นกุ้งย่าง กับชื่อเมนู Tacos de Camarón กระซิบเลยครับ รายการนี้มีเบิ้ลด้วยนะ อีกหนึ่งรายการที่สายเนื้อไม่ควรพลาดนะครับ กับรายการ Chili con Carne หรือที่รู้จักกันในเมนูเนื้อวัวตุ๋นซอสถั่วแดง ผสมกับข้าวชีส แล้วก็ครีมเปรี้ยว สำหรับเมนูนี้พลาดไม่ได้เลยนะกับเคซาดิยาเดโปโย เป็นแป้งตอร์ติยาใส่ชีสกับไก่ฉีก ยังไงแล้วก็ต้องขออภัยถ้าออกเสียงเมนูผิดๆไป ส่วนรสชาติพูดได้เต็มปากเลยครับว่าอร่อยแบบอิ่มเอมเปรมพุงไปเลย ที่เห็นกันทั้งหมดนี้ทานกันอยู่3คนนะครับ แต่ทานหมดอยู่นะ ออกมาดูวิวเดินเล่นเดินย่อยกันสักหน่อย ฟ้าหลังฝนนี่มันสวยมากๆเลยนะครับ ดูวิวได้แต่อย่าดูเพลินกันจนเกินไป เรามีเวลาในการทานอยู่ที่ 2 ชั่วโมง แถมที่นี่ยังมีดีเจจัดเพลงให้เพราะๆฟังกันเพลินๆเรียกน้ำย่อยไปอีก เมื่อทานของคาวอิ่มแล้วก็ต้องตามกันด้วยของหวานกันสักหน่อย มาจัดกับรายการนี้เลยครับ เป็นเยลลี่ผลไม้รวม มีชื่อว่า Harvest Harmony สำหรับรายการนี้เป็นถั่วแดงต้มโมจิข้าวเหนียว หรือโอจิรุโกะนั่นเองครับ แล้วก็เป็นที่ทราบดีว่าถั่วแดงญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างจะมีรสชาติหวาน แล้วก็หวานสมใจอยากเลย แต่ทานคู่กับโมจิก็อร่อยอยู่นะ งั้นก็จัดกันไปทั้งสองรายการอย่ารอช้า ทานเสร็จก็นั่งเพลินๆฟังเพลงชิวๆกันไป แล้วถ้าใครสนใจนะครับ แนะนำให้ทำจองกันเอาไว้ก่อน จะได้มาเช็คอินฟินๆแบบเรา แล้วถ้าเพื่อนๆท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ บายบาย